แต่งหน้าไปงานรับรางวัลนะครับ ได้นอนไปครับมื้อคืนครับ
บ่เลย
บ่ได้นอนเลย
โอ้ยบ่หลับ คนนอนดึกกว่านี้ที่บังคับเจ้าของว่าก็บ่หลับ
นี่น้องชมพู่ เออ
สวัสดีค่ะ
คือสูงแท้มื้อนี้
<laughs> สูงน้ำเกิบ
สูงสิบเมตร
นั่งกินกาแฟเสด็จถามหมู่กันเด้อครับ อืม ทีมงานแต่งหน้า อุ๋งอิ๋งแต่งหน้าอยู่ โรงแรมครับ เอ้า เราต้องเอาชุดไปให้อั่นอุ๋งอิ๋งนำแม่นบ่
แม่นค่ะแล้วก็พี่เพชรพลอย
เขาท่าเราอยู่พู้นบ่
บ่รู้เลยอ้ายกุญแจ
แม่นแม่น ไว้เขาถ่านี่เขาถ่าชุดห้อง
อืม เหลือออมแอม ดีดเสียอยู่ข้างเทิง ช่างแต่งหน้าเรามาจากที่เดียวกันไหมครับเนี่ย
ไม่ค่ะ
คนละที่
คนละที่ค่ะ
ปกติช่างช่างประจำ
นี่
ทั่วไป
ออมแอมเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวมีอะไรจะได้
วันนี้มีความรู้สึกยังไงครับ
อืมสวัสดีค่ะ เหมือน
ตื่น
เหมือนได้ชีวิตใหม่แล้วนะคะ เกิดใหม่แล้วเนี่ยค่ะนี่
เกิดใหม่แล้วบ่หลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อวาน
แม่นค่ะ ค่ะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ
เออฮะ
ก็
หลังจากนี้ขอให้โชคดี
ค่ะ
เดียวแล้วนี่อีสานก็ลดลงเลยเดียว
เอ้าเห็นแล้วมื้อเช้านี่จะว่าไฟไหม้รถเบิดไหม
โอ้ปลอดภัยปลอดภัยเด้อ
เลี่ยนไหมไฟไหม้รถเลย
แกเป็นไรเยอะไหมล่ะ
บ่มันบ่เป็นหยังแล้วโทรไปถามแล้วมื้อเช้า
ถามอะไรบ่
เพลงเพลงค่ะ
บ่บ่เป็นหยัง
โอ้
โอ้สวยมากเลย
มันใส่แก๊สบ่วะ
ใช่ถ้าพูดนี้หนูจะใส่พอดี
บ่ว่ามันงัวน้อย
อันนี้เสร็จเลยไป
มิสแกรน
มิสแกรนด์เพชรบ้านแพงค่ะ
พี่ก็จะใส่น้องชมพู่เอาสายชาร์จให้พี่ยืมหน่อย
อ่า
ข้างบนก็มี
สายชาร์จ
<coughs> บนรถก็มีที่ชาร์จอยู่
พี่ค่ะ
ตาเป็นคนตาเพื่อแบบว่าเผื่อคนตามันหลุด
สายชาร์จของหนูอยู่ข้างบน ยังเลยค่ะกำลังจะออกไปอ๋อโอเคค่ะได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถึง
อืม ผู้ใดแต่งหน้าให้เขาตั้งนั้น
พี่พลอยแต่งเอง
อืม
โอเคครับผม
เตรียมตัวออกจากบ้านโอ้ยปิดบ้านล็อกบ้านก่อนมาเนี่ยข้างบนปิดพัดลมไป
นี่หนูไอ้จะทำ
ตรวจความเรียบร้อยกันครับพี่น้องโอเคตอนนี้จะเดินไปทางไปที่โรงละครบริษัท King Power ครับ
หนู add หนู add เฟซพี่ใหม่ไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ล็อกบ้านล็อกบ้าน
ชีวิตเลย
ของของคุณ
อ่า ว่าได้เงินแก็บอยู่
แจ้งแจ้งยอด
โทรศัพท์ใครเนี่ย
ไม่เรียน
อ๋อหนูเอาหนู
สุบครับ
เหมือนเคยเห็นให้ลีโดไปแต่งให้น้องด้วยใช่ไหมครับ
ลม ใช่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 ลีโด
ลิลี่อ่ะลี่ก็ประกวดพร้อมลีโด
แกได้อันดับหนึ่งอ่ะ
ลีได้ที่สาม
ที่ว่าแข่งโอ้เก่งเก่งเก่ง
ลีโดเขาสายประกวด
อ่า ประกวดเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรนะ
ใช่เวทีเดียวกัน
เออ
น่าจะไปคนละที่เนาะจะได้ได้ที่หนึ่ง
ชาร์จหนูใช่ไหม
เดี๋ยวจะโอนครั้งเดียวเลย
หนูก็อยู่ไม่ไม่มีให้ก่อน
วันนั้นลีโดเขา
ส่งเลขบัญชีให้
มาเต็ม
เนี่ยเอาเมียส่วนเลขบัญชีให้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวโอนครั้งเดียวทั้งสามคน
อ่ะสองคนค่ะอันนี้ของแยกค่ะ
เดี๋ยวหนูของหนูแยกของหนูแยกต่างหากระบอกเดี๋ยวหนูส่งให้
จันจิรา
ศูนย์สามแปดค่ะกสิกร
สามสองหกสี่ จันจิรา
ด่วนๆเลย
ได้รีดไหมนี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เตรียมตัวแล้วด้วยครับพี่น้องครับ อืม ตัวเดินทางแล้ว
ชมพู่เท่าไหร่
พร้อมเพย์
ขอบคุณมาก
แค่
ขอบคุณนะคะพี่ๆเดี๋ยวใช้บริการ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใหม่นะคะ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฟิวเออฟิวฟี่ให้ให้แม่ดูเลย
ช่างแต่งหน้าครับ <coughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวยืนรวมให้หน่อยครับรบกวน น้องด้วยนะครับ
อืม
แล้วถ่ายพ่อด้วย
ครึ่งตัวนะ
งาม
ได้อ่ะครึ่งตัว โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ ทำดีทำตัว
เชิญครับ เชิญครับ
ไป
ช่วยสุด
ไม่เดี๋ยวเราจะได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราออกทีหลัง
มิสบ้านแพงพร้อมค่ะ
เดี๋ยวงง
เกือบ
ไม่เอาเกือบนู้นเดี๋ยวเอาไปนั่น